คำเตือน หากใครก็ตามคิดจะรังแกประเทศไทย เตรียมตัวเผชิญหน้ากับกองทัพที่น่ากลัวที่สุดในโลกไซเบอร์ได้เลยครับ นี่ไม่ใช่บทนำของภาพยนตร์แอคชั่น และไม่ใช่เสียงปืนที่ดังสนั่นอยู่ตามแนวชายแดน แต่มันคือปรากฏการณ์จริงที่ทำให้คนทั้งโลกต้องขนลุก ลองจินตนาการดูนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นดราม่าเรื่องวัฒนธรรมในงานซีเกมส์ หรือการถูกคุกคามจากเกรียนคีย์บอร์ดต่างชาติ ทันใดนั้น กองกำลังปริศนาที่อยู่ห่างออกไปกว่า 2,000 กิโลเมตร ก็เคลื่อนพลทันทีโดยที่ไม่มีใครร้องขอ พวกเขานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ในกรุงจาการ์ตา ในร้านกาแฟที่สุราบายา หรือแม้แต่ในห้องนอนเล็กๆ บนเกาะบาหลี แต่พลังทำลายล้างของพวกเขานั้นมหาศาล ชาวเน็ตอินโดนีเซียคือชื่อของกองทัพนั้นครับ คุณจำเหตุการณ์ที่แฮกเกอร์อินโดนีเซีย พร้อมใจกันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นธงชาติไทยได้ไหม หรือจำตอนที่แฮชแท็กปกป้องไทย พุ่งขึ้นติดเทรนด์โลกภายในไม่กี่ชั่วโมงได้หรือเปล่า ในวันที่รถทัวร์จากต่างชาติกำลังมุ่งหน้ามาโจมตีเพจไทย สิ่งที่น่าตกใจคือ คอมเมนต์ภาษาอินโดนีเซียนับหมื่นข้อความที่เข้ามาตั้งแนวรับและตอบโต้เราแบบเรียลไทม์ พวกเขาประกาศชัดเจนว่า ข้ามศพพวกเราไปก่อน ถ้าคิดจะแตะต้องพี่น้องไทย คำถามคือ ทำไม ทำไมประเทศที่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลก ถึงยอมเป็นโล่มนุษย์และกระบอกเสียงให้กับเมืองพุทธอย่างเรา ทำไมคนอินโดนีเซียที่ไม่พูดภาษาไทย ไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกัน ถึงรักและหวงแหนประเทศไทยราวกับเป็นบ้านเกิดของตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราว และไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ทางการค้า แต่มันคือสัญชาตญาณดิบที่ฝังรากลึกอยู่ในสายเลือดและหน้าประวัติศาสตร์มานานกว่า 150 ปี และความลับของความสัมพันธ์ที่ฆ่าไม่ตายนี้ อาจจะลึกซึ้งและน่าเหลือเชื่อกว่าที่คุณเคยจินตนาการไว้มากครับ หากเรามองดูที่เปลือกนอกเพียงผิวเผิน ไทยและอินโดนีเซียดูเหมือนจะเป็นเส้นขนานที่ไม่มีวันมาบรรจบกันได้ครับ ลองคิดดูสิครับ ประเทศไทยคือศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาที่เข้มแข็งและงดงาม ในขณะที่อินโดนีเซียคือบ้านหลังใหญ่ที่สุดของพี่น้องชาวมุสลิมในโลก ความแตกต่างทางความเชื่อและวัฒนธรรมระดับนี้ในหลายมุมโลก มันมักจะเป็นชนวนเหตุของความขัดแย้ง หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือความห่างเหิน แต่ทำไมกฎข้อนี้ถึงใช้ไม่ได้กับไทยและอินโดนีเซีย หลายคนอาจจะรีบด่วนสรุปว่า อ๋อ มันก็แค่เรื่องของผลประโยชน์ทางการค้า หรือเกมการเมืองในอาเซียนเท่านั้นแหละ แต่ช้าก่อนครับ หากคุณคิดแบบนั้น คุณกำลังมองข้ามความจริงที่น่าขนลุกไป นักวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลายคนพยายามหาคำตอบว่าทำไมอินโดนีเซียที่มีประชากรกว่า 270 ล้านคน มีทรัพยากรมหาศาล และมีอิทธิพลอย่างยิ่งในภูมิภาค ถึงต้องให้ความสำคัญกับไทยมากขนาดนี้ ยิ่งขุดคุ้ยลงไปลึกเท่าไหร่ เราก็ยิ่งพบว่าคำตอบไม่ได้อยู่ในตัวเลขทางเศรษฐกิจ หรือสนธิสัญญาบนกระดาษ แต่มันซ่อนอยู่ในความรู้สึกที่อธิบายเป็นคำพูดได้ยากครับ มันคือความรู้สึกเหมือนเจอญาติที่พลัดพราก มันคือความรู้สึกว่าคนคนนี้ไว้ใจได้ทั้งที่เพิ่งเคยเจอกัน ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยเงินตรา แต่มันถูกหล่อหลอมด้วยความศรัทธาที่เคารพซึ่งกันและกัน และความคล้ายคลึงกันทางรากเหง้าของบรรพบุรุษชาวออสโตรนีเซียน ที่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของเราทั้งคู่ โดยที่เราไม่รู้ตัว และจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์นี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานครับ แต่มันย้อนกลับไปถึงรอยพระบาทแรกที่เหยียบลงบนแผ่นดินชวาเมื่อกว่า 150 ปีก่อนครับ ลองย้อนเวลากลับไปในปีพุทธศักราช 2413 หรือเมื่อประมาณ 150 ปีก่อนดูนะครับ ท่ามกลางเสียงคลื่นที่กระทบฝั่ง ณ ท่าเรือเมืองสมารังบนเกาะชวา เรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ได้เทียบท่าที่นั่น เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การเดินทางท่องเที่ยวธรรมดา แต่มันคือหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดหน้าหนึ่งของสยาม เพราะนี่คือการเสด็จประพาสต่างประเทศครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ไทย คำถามที่น่าสนใจคือทำไมต้องเป็นชวาหรืออินโดนีเซียในปัจจุบัน ในขณะที่มหาอำนาจตะวันตกกำลังจ้องมองสยามตาเป็นมัน พระองค์กลับเลือกที่จะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านในภูมิภาคเดียวกันก่อน พระองค์ไม่ได้เสด็จไปเพื่อดูงานบริหารบ้านเมืองเท่านั้น แต่ทรงไปเพื่อสร้างสะพานแห่งใจ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของมิตรภาพในครั้งนั้น ยังคงตั้งตระหง่านอยู่อย่างสง่างามใจกลางกรุงจาการ์ตาจนถึงทุกวันนี้ครับ นั่นคือรูปปั้นช้างสำริดที่พระองค์ทรงมอบให้เป็นของขวัญแก่รัฐบาลดัตช์และชาวชวา ช้างตัวนั้นไม่ใช่แค่โลหะหล่อรูปสัตว์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของสยามที่พระองค์ตั้งใจฝากไว้ เพื่อเป็นตัวแทนของความรักและไมตรีจิต เชื่อไหมครับว่า ชาวอินโดนีเซียผูกพันกับช้างตัวนี้มากถึงขั้นเรียกพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของพวกเขาอย่างติดปากว่า Museum Gajah หรือพิพิธภัณฑ์ช้างมาจนถึงทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นศตวรรษ แต่ช้างไทยตัวนี้ก็ยังทำหน้าที่ทูตสันถวไมตรี ยืนต้อนรับผู้คนอยู่ที่หน้าประตูเข้างานเสมอมา แต่ความลับที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ก็คือ สิ่งที่บันทึกอยู่ในจดหมายเหตุของข้าราชการท้องถิ่นในสมัยนั้น พวกเขาเล่าว่า ชาวเมืองชวาต่างพากันมาเข้าเฝ้ากษัตริย์หนุ่มจากสยามด้วยความปลาบปลื้ม เพราะพระองค์ทรงวางพระองค์อย่างเรียบง่ายไม่ถือตัว และให้เกียรติเจ้าของบ้านอย่างที่สุด พระองค์ไม่ได้มองพวกเขาเป็นเพียงเมืองอาณานิคม แต่ทรงมองพวกเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ รอยพระบาทแรกที่ประทับลงบนแผ่นดินชวานี่เองครับ ที่เปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งมิตรภาพลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ รากของมันหยั่งลึกลงไปในจิตวิญญาณของทั้งสองชาติ ผูกพันกันแน่นแฟ้นจนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมาว่า ไทยและอินโดนีเซียไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เราคือเครือญาติที่เคยเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีตกาล ตัดภาพกลับมาที่โลกปัจจุบันครับ ลืมภาพของประวัติศาสตร์ในตำราเรียนไปก่อน เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ คือฉากไล่ล่าที่ดุเดือดในโลกแห่งความเป็นจริง ในยุคดิจิทัล ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของกองทัพทหาร แต่มาในรูปแบบของเสียงปลายสาย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ กลายเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินเงินในกระเป๋าของคนไทยอย่างโหดเหี้ยม วินาทีนั้นเราต้องการใครสักคนที่จะช่วยหยุดยั้งพวกมัน และเชื่อไหมครับว่าฮีโร่ในเงามืดก็ปรากฏตัวขึ้น คุณเคยได้ยินชื่อปฏิบัติการลับที่วงในเรียกขานกันว่า Thunderbolt หรือสายฟ้าฟาดไหมครับ นี่คือปฏิบัติการร่วมระหว่างตำรวจไซเบอร์ของไทยและอินโดนีเซีย ที่มีการแชร์ข้อมูลกันแบบ Real Time ชนิดที่ว่าหายใจรดต้นคอคนร้าย ลองนึกภาพเหตุการณ์ในกรุงจาการ์ตานะครับ ณเซฟเฮาส์ลับแห่งหนึ่งที่ภายนอกดูเงียบสงบ แต่ภายในเต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์นับร้อยเครื่อง และสคริปต์หลอกเหยื่อที่เป็นภาษาไทย ทันทีที่ตำรวจอินโดนีเซียได้รับพิกัดสัญญาณจากฝั่งไทย พวกเขาไม่ได้แค่รับเรื่องตามระเบียบราชการที่ล่าช้า แต่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของอินโดนีเซีย กระโจนขึ้นรถ และบุกพังประตูรังลับของแก๊งต้มตุ๋นทันที ภาพที่เห็นในข่าวคือการกวาดล้างครั้งใหญ่ เพื่อทลายรังของแก๊งมิจฉาชีพที่ใช้แผ่นดินอินโดนีเซีย เป็นฐานโจมตีคนไทย คำพูดหนึ่งของนายตำรวจระดับสูงชาวอินโดนีเซียที่พูดกับสื่อในวันนั้นทำเอาคนไทยใจฟูว่า เราแต่ไม่ยอมให้แผ่นดินของเราถูกใช้เป็นฐานทัพเพื่อทำร้ายพี่น้องชาวไทยของเรา ความร่วมมือนี้ไม่ได้หยุดแค่การจับกลุ่มครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปทั่วโลกว่า ถ้าคุณแหย่ไทย คุณกำลังแหย่อินโดนีเซียด้วย มิตรภาพในยุคใหม่นี้จึงไม่ใช่แค่ยิ้มให้กันในงานเลี้ยง แต่คือเอาหลังชนกันเพื่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจนี้มันลึกซึ้งขนาดไหน เชื่อไหมครับว่า ในวงการทหารมีข่าวหนาหูเรื่องเช็คเปล่าที่อินโดนีเซียเคยมอบให้กองทัพไทย เรื่องนี้จริงเท็จขนาดไหน และทำไมทหารอินโดนีเซียถึงกล้าพูดคำว่า เอาปืนของเราไปใช้ได้เลย เราไปหาคำตอบกันครับ ในโลกของการทหาร ความลับคือสิ่งที่มีค่ามากกว่าทองคำครับ ปกติแล้วไม่มีกองทัพของประเทศไหนในโลกหรอกครับ ที่จะยอมให้ชาติอื่นเข้ามาล้วงรูด หรือมาจับต้องเทคโนโลยีอาวุธระดับสูงของตัวเองได้ง่าย ๆ เพราะนั่นหมายถึงความมั่นคงของชาติ แต่เชื่อไหมครับว่า กฎเหล็กข้อนี้ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้กับคู่หู ไทยและอินโดนีเซีย คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าเช็คเปล่าในโลกธุรกิจ แต่ในโลกของการทหาร มันมีเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบต่อๆกันมาในหมู่ทหารผ่านศึกว่า อินโดนีเซียเคยแสดงเจตนาจมที่ทำให้คนไทยต้องอึ้ง นั่นคือข้อเสนอที่ว่า ถ้าวันหนึ่งไทยเกิดสงคราม คลังแสงของเราคือคลังแสงของคุณ เรื่องนี้ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ยืนยันคำพูดนี้ได้ดีที่สุด ลองหลับตาและนึกภาพบรรยากาศฝุ่นตลบในสนามฝึกรบร่วมผสม รหัสพยัคฆ์ดูนะครับ ในสถานการณ์จำลองที่ตึงเครียด เมื่ออาวุธของหน่วยรบพิเศษไทยเกิดขัดข้องหรือกระสุนหมดกลางสมรภูมิ สิ่งที่ทหารอินโดนีเซียทำไม่ใช่แค่การยื่นซองกระสุนตามยุทธวิธีปกติ แต่เขากลับส่งปืนประจำกายของเขา ซึ่งเปรียบเสมือนชีวิตของทหารให้กับทหารไทยทันที พร้อมกับประโยคสั้นๆที่กินใจว่า เอาไปใช้เลยพี่ชาย ปืนของผมก็เหมือนปืนของท่าน เพราะเราสู้เพื่อเป้าหมายเดียวกัน นี่ไม่ใช่บทละครที่แต่งขึ้นเพื่อความสวยงามครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความไว้เนื้อไว้ใจ หรือ trust ที่สูงเสียจนน่าตกใจ สำหรับนักวิเคราะห์ความมั่นคงระดับโลกถึงกับเคยกล่าวไว้ว่า ความสัมพันธ์ทางการทหารระหว่างไทยและอินโดนีเซียนั้น ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ทางการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่มันคือความสัมพันธ์แบบพี่น้องร่วมสาบาน ที่พร้อมจะก้าวเข้าสู่สนามรบ และเอาหลังชนกันได้ทันที โดยไม่ต้องระแวงหลัง ความเชื่อใจระดับนี้ไม่สามารถสร้างได้ในวันเดียวครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของคำว่า มหามิตร ที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และคำถามที่น่าสนใจก็คือ อะไรคือรากฐานที่แท้จริง ที่ทำให้คนอินโดนีเซียมองคนไทยด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักขนาดนี้ คำตอบอาจซ่อนอยู่ในรหัสพันธุกรรมทางวัฒนธรรมที่เรามีร่วมกันครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนไทยรู้สึกอุ่นใจทันทีที่ไปเยือนอินโดนีเซีย และอะไรทำให้อินโดนีเซียรู้สึกว่าเมืองไทยคือบ้านหลังที่สอง คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในรหัสลับบางอย่างที่บรรพบุรุษของเราทิ้งไว้ให้ในสัญลักษณ์ประจำชาติครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมครุฑถึงเป็นคำตอบของทุกอย่าง หากมองจากภายนอก ไทยและอินโดนีเซียอาจดูต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไทยคือดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา ส่วนอินโดนีเซียคือประเทศมุสลิม แต่เชื่อไหมครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนทั้งสองชาติ รู้สึกเหมือนมีสายเลือดเดียวกันทันทีที่มองตากัน นั่นคือพญาครุฑหรือการูด้าครับ ในขณะที่ประเทศไทยใช้ตราพระครุฑพ่าเป็นตราแผ่นดิน และสัญลักษณ์สูงสุดของพระมหากษัตริย์ อินโดนีเซียเองก็ใช้ครุฑปัญจศีล หรือการูดาปัญจาศิลา เป็นตราประจำชาติอย่างภาคภูมิใจเช่นกัน แม้บริบททางศาสนาในปัจจุบันจะต่างกัน แต่ครุฑสำหรับคนทั้งสองชาติ คือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ การปกป้องคุ้มครอง และความเป็นเทวราชา ลองนึกภาพนักท่องเที่ยวชาวไทยคนหนึ่ง ที่เดินหลงทางอยู่ในกรุงจาการ์ตา แล้วบังเอิญไปเงยหน้าเห็นรูปปั้นครุฑขนาดใหญ่บนอาคารสถานที่ราชการ วินาทีนั้น ความรู้สึกแปลกถิ่นจะหายไปทันที และถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนอยู่บ้าน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือรากเหง้าทางวัฒนธรรมพราหมณ์ฮินดู และอารยธรรมศรีวิชัยที่หยั่งรากในภูมิภาคนี้มานานนับพันปี เพื่อนชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งเคยบอกกับผมว่า เวลาเราเห็นตราครุฑของไทย เราไม่ได้เห็นแค่สัญลักษณ์ของประเทศอื่น แต่เราเห็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเราอยู่ที่นั่น นี่คือเหตุผลว่าทำไมดราม่าเรื่องการเคลมวัฒนธรรมระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย จึงแทบไม่เคยเกิดขึ้น เพราะเราต่างเคารพในรากเหง้าเดียวกัน เราแบ่งปันมหากาพย์รามายณะเหมือนกัน เรามีคำศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตที่คล้ายกัน แต่มิตรภาพนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องของความเชื่อและวัฒนธรรมนะครับ เพราะเมื่อถึงเวลาที่โลกทั้งใบหันหลังให้เรา มิตรแท้คนนี้แหละที่ยอมเจ็บแทนเพื่อไม่ให้เราล้ม คุณจำวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2547 ได้ไหมครับ ในวันที่ไทยกำลังจะล่มสลาย อินโดนีเซียทำบางอย่างที่โลกต้องจารึก และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คำว่ามหามิตรศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีกครับ
โบราณว่าไว้ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก และบทพิสูจน์ที่แท้จริงของคำว่าเพื่อนตาย ไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่เราหัวเราะด้วยกัน แต่เกิดขึ้นในวันที่เรากำลังจะขาดใจตาย และไม่มีใครสนใจเราครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2440 ฝันร้ายที่ชื่อว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง เริ่มต้นขึ้นที่ประเทศไทย ก่อนจะลุกลามไปเผาผลาญเศรษฐกิจทั่วเอเชียจนวอดวาย ค่าเงินบาทดิ่งลงเหว ธุรกิจล้มละลาย และคนไทยนับล้านต้องตกงาน ประเทศไทยในตอนนั้นเหมือนคนที่กำลังจมน้ำและตะเกียบตะกายหาอากาศหายใจ ท่ามกลางสายตาของชาวโลกที่มองว่าเราเป็นตัวปัญหา และพากันถอนการลงทุนหนีไป แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าท่ามกลางความมืดมนนั้น มีมือข้างหนึ่งยื่นมาฉุดเราไว้ และเจ้าของมือนั้นก็กำลังบาดเจ็บสาหัสไม่แพ้กัน ในขณะที่ค่าเงินรูเปียของอินโดนีเซียเองก็ตกลงอย่างหนัก และสถานการณ์ภายในประเทศกำลังวุ่นวายถึงขีดสุดจากการประท้วงขับไล่รัฐบาล แต่เชื่อไหมครับ ว่ารัฐบาลอินโดนีเซียกลับตัดสินใจทำในสิ่งที่โลกต้องอึ้ง พวกเขาประกาศร่วมสมทบทุนในแพ็กเกจกู้ชาติของ IMF เพื่อช่วยประเทศไทย เป็นจำนวนเงินมหาศาลถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ในวันที่บ้านตัวเองไฟกำลังไหม้ แต่อินโดนีเซียกลับแบ่งถังน้ำสุดท้ายมาช่วยดับไฟให้บ้านเพื่อน นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่ามหามิตร คนอินโดนีเซียรุ่นนั้นมักจะพูดว่า ถ้าไทยล้ม อาเซียนก็ล้ม และเราจะยอมให้พี่น้องเราล้มไม่ได้ ความเสียสละในวันนั้นกลายเป็นหนี้บุญคุณที่คนไทยรุ่นเก่าไม่มีวันลืม และ 7 ปีต่อมา โชคชะตาก็ทดสอบเราอีกครั้งด้วยโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายยิ่งกว่า เช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2547 คลื่นยักษ์สึนามิถล่มชายฝั่งมหาสมุทรอินเดีย จังหวัดอาเจะของอินโดนีเซียกลายเป็นนรกบนดินที่มีผู้เสียชีวิตนับแสนคน แม้ประเทศไทยเองจะได้รับความเสียหายหนักที่ภาคใต้ แต่ทันทีที่ตั้งหลักได้ ทีมแพทย์และหน่วยกู้ภัยจากประเทศไทย คือกลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มแรก ๆ ที่กระโดดขึ้นเครื่องบิน C-130 มุ่งหน้าฝ่าซากปรักหักพังเข้าไปในอาเจะ ผมเคยได้ฟังเรื่องเล่าของพยาบาลอาสาชาวไทยคนหนึ่ง เธอเล่าทั้งน้ำตาว่า ในวันที่ไปถึง เธอแทบไม่ได้นอนเลย เพราะเสียงร้องไห้ของคนที่นั่นมันกรีดแทงหัวใจ มันเหมือนเสียงร้องของคนในครอบครัวเธอเอง เธอพูดกับผู้ประสบภัยชาวอินโดนีเซียด้วยภาษาที่ต่างกัน แต่สื่อสารกันรู้เรื่องด้วยการกอด ภาพของทหารไทยที่แบกกระสอบข้าวสารแจกจ่ายให้ชาวบ้านในอาเจ และภาพของเงินบริจาคจากอินโดนีเซียที่ส่งมาช่วยน้ำท่วมใหญ่ปี 51 มันคือหลักฐานว่าเราไม่ได้เป็นแค่ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน แต่เราคือครอบครัวที่พร้อมจะเจ็บแทนกันได้ หนี้ชีวิตในวันนั้นและหนี้ใจในวันนี้ เงินตรากี่ล้านก็ซื้อไม่ได้ครับ และมันได้กลายเป็นรากฐานที่ทำให้อินโดนีเซียกลายเป็น safe zone ของคนไทยเสมอมา แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป โลกหมุนเข้าสู่ยุคใหม่ ความสัมพันธ์แบบหนี้บุญคุณนี้กำลังเปลี่ยนรูปแบบไปสู่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม เมื่อคนรุ่นใหม่ของทั้งสองชาติเริ่มเชื่อมต่อกันผ่านซอฟต์พาวเวอร์
แต่ถ้าเราเอาเรื่องประวัติศาสตร์สงคราม หรือการเมืองระหว่างประเทศ ไปนั่งคุยกับเด็กวัยรุ่นยุค Gen Z ในสยามสแควร์หรือย่านบล็อกเอ็มในจาการ์ตา พวกเขาอาจจะส่ายหน้าหนีและบอกว่า มันไกลตัวไปพี่ แต่เชื่อไหมครับว่า ถ้าคุณเปลี่ยนคำถามใหม่ ลองถามวัยรุ่นในจาการ์ตาว่า รู้จักหนังผีไทยไหม หรือชอบดูซีรีส์วายของไทยหรือเปล่า คำตอบที่คุณจะได้ยินคือเสียงกรี๊ดและรอยยิ้มที่บ่งบอกว่า พวกเขาคือแฟนพันธุ์แท้ตัวจริง กำแพงภาษาที่เคยเป็นอุปสรรค ถูกทำลายลงอย่างราบคาบด้วยสิ่งที่เรียกว่า soft power ครับ ลองดูปรากฏการณ์ของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลาลิสามโนบาลดูนะครับ ในช่วงที่เธอเริ่มต้นเดบิวต์และต้องเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ หรือการเหยียดเชื้อชาติจากบางกลุ่มในต่างประเทศ คุณรู้ไหมว่ากองทัพแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดที่ออกมาตั้งป้อมปกป้องเธอคือใคร ใช่ครับ คือบลิงชาวอินโดนีเซีย สำหรับพวกเขา ลิซ่าไม่ใช่แค่ศิลปินไทย แต่เธอคือความภูมิใจของชาวอาเซียน ใครก็ตามที่ดูถูกเธอ ก็เท่ากับดูถูกคนอินโดนีเซียด้วย นี่คือความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันที่ทรงพลังมาก ไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปินนะครับ แม้แต่เรื่องสยองขวัญ หนังผีไทยก็กลายเป็นตำนานที่หลอนที่สุดในใจคนอินโด หนังระดับตำนานอย่างชัตเตอร์กดติดวิญญาณ หรือพี่มากพระโขนง เคยสร้างปรากฏการณ์โรงแตกในอินโดนีเซียมาแล้ว และซีรีส์ไทยหลายเรื่องก็มักจะติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในอินโดนีเซียเสมอ เรื่องน่ารักน่ารักที่ผมเจอบ่อยคือ น้องๆนักศึกษาชาวอินโดนีเซียหลายคน พยายามหัดพูดภาษาไทยคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ หรือหิวข้าว ได้อย่างชัดแจ๋ว เพียงเพราะอยากเข้าใจวัฒนธรรมของเรามากขึ้น แล้วถ้าคุณไปเดินห้างในจาการ์ตาตอนนี้ คุณจะเห็นแถวยาวเหยียดที่หน้าร้านชาตรามือ หรือร้านอาหารไทย รสชาติเผ็ดร้อนของต้มยำกุ้ง และความหอมหวานของชาไทยกำลังบุกยึดกระเพาะอาหารของชาวอินโดนีเซียอย่างหนัก ความรักในวัฒนธรรมนี้เองครับ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในทำเนียบรัฐบาล แต่มันลามไปถึงห้องนั่งเล่น และโต๊ะอาหารของคนอินโดนีเซียทุกคน นี่คือสะพานเชื่อมใจคนรุ่นใหม่ที่แข็งแรงที่สุดครับ แต่ในขณะที่วัยรุ่นกำลังสนุกกับวัฒนธรรม ในเวทีระดับโลก ผู้ใหญ่ของทั้งสองประเทศกำลังซุ่มทำโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกไปตลอดกาล โปรเจกต์ที่ว่านั้นคืออะไร แล้วทำไมมันถึงจะทำให้เรากลายเป็นเสือตัวที่หนึ่งของเอเชียได้ ไปดูกันครับ
มิตรภาพในอดีตคือรากฐาน แต่ความมั่งคั่งในอนาคตคือเป้าหมายที่เราจะไปให้ถึงพร้อมกันครับ คุณรู้ไหมครับว่าในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาด ไทยและอินโดนีเซียไม่ได้เป็นแค่ผู้ตาม แต่เรากำลังจับมือกันเพื่อเป็นผู้คุมเกมระดับโลก ลองดูอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV สิครับ นี่คือสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดในศตวรรษนี้ และกุญแจแห่งชัยชนะอยู่ในมือของพวกเรา อินโดนีเซียเปรียบเสมือนราชาแห่งนิกเกิล พวกเขานั่งทับขุมทรัพย์แร่ธาตุที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการผลิตแบตเตอรี่ ในขณะที่ไทยเราคือดีทรอยต์แห่งเอเชีย ที่มีความเชี่ยวชาญและโครงสร้างพื้นฐานในการประกอบรถยนต์ระดับโลกมายาวนาน เมื่อวัตถุดิบต้นน้ำจากอินโดนีเซียมาเจอกับเทคโนโลยีปลายน้ำของไทย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การผลิตรถยนต์ครับ แต่มันคือการสร้างอาณาจักร EV ที่ชาติวันตกต้องจับตามอง
นักลงทุนต่างชาติมีกำกล่าวว่า ถ้าคุณชนะในไทยและอินโดนีเซีย คุณก็ชนะในอาเซียน เพราะขนาดเศรษฐกิจของสองประเทศนี้รวมกันเกินครึ่งหนึ่งของ GDP ทั้งภูมิภาคครับ การเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล และความร่วมมือด้านพลังงานหมุนเวียนกำลังทำให้ภูมิภาคของเรากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเม็ดเงินมหาศาล เราไม่ได้แข่งขันกันเองเพื่อแย่งชิงความเป็นที่หนึ่ง แต่เรากำลังจูงมือกันเป็นขั้วอำนาจใหม่ที่โลกไม่สามารถมองข้ามได้ ในทางรัฐศาสตร์มีการเปรียบเปรยว่า อินโดนีเซียคือพี่ใหญ่ ด้วยขนาดประชากรและพื้นที่ ส่วนไทยคือพี่รองที่มีชั้นเชิงทางการทูตและความคล่องตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ใหญ่และพี่รองคู่นี้เห็นพ้องต้องกัน เรือลำใหญ่ที่ชื่อว่าอาเซียนก็จะแล่นฝ่าคลื่นลมไปได้อย่างมั่นคง ความลับของการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ไม่ได้อยู่ที่อาวุธนิวเคลียร์ แต่อยู่ที่สายด่วนระหว่างกรุงเทพและจาการ์ตา ในทุกวิกฤตความขัดแย้งทะเลจีนใต้ หรือสถานการณ์การเมืองโลก ผู้นำของเรามักจะหารือกันเงียบๆเพื่อวางจุดยืนร่วมกันเสมอ เพราะตราบใดที่ไทยและอินโดนีเซียยังกอดคอกันแน่นแน่ อาเซียนจะไม่มีวันแตกสลาย มิตรภาพที่แข็งแรงระดับนี้ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่ทำให้มหาอำนาจไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงเราได้ง่าย ๆ และนี่คือบทพิสูจน์ว่าเราไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้านร่วมรั้ว แต่เราคือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ที่จะกำหนดชะตากรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในทศวรรษหน้าครับ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้ขบคิดครับ ตลอด 20 กว่านาทีที่ผ่านมา เราได้เดินทางข้ามกาลเวลา จากรอยพระบาทของกษัตริย์ในอดีต สู่หยาดเหงื่อของทหารในสนามรบ และรอยยิ้มของวัยรุ่นในโลกออนไลน์ เรื่องราวทั้งหมดนี้พิสูจน์ให้เห็นความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เพราะความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนา เรื่องราวของไทยและอินโดนีเซีย คือหลักฐานที่มีลมหายใจ ที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เราไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เพื่อที่จะรักกันครับ อินโดนีเซียยึดถือปรัชญาประจำชาติที่เรียกว่าบิเนกาตุงกันอีกา ซึ่งแปลว่า เอกภาพท่ามกลางความหลากหลาย ส่วนคนไทยเราก็มีหัวใจที่โอบอ้อมอารีและเปิดกว้าง เมื่อความใจกว้างของสองชาติมาเจอกัน มันจึงเกิดเป็นมิตรภาพที่อยู่เหนือเงื่อนไขใด ๆ เราไม่ได้มองว่าความต่างคือกำแพงที่กั้นเราไว้ แต่เรามองว่ามันคือสีสันที่ทำให้ภูมิภาคนี้สวยงามขึ้น มิตรภาพไทยอินโดนีเซียจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทูต แต่มันคือโมเดลสันติภาพที่โลกควรเรียนรู้ครับ กลับไปที่คำถามแรกที่เราถามกันตอนต้นคลิป ว่าทำไมคนอินโดนีเซียถึงรักไทย คำตอบอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ เพราะที่นี่คือที่ที่พวกเขาได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้ม และที่นั่นก็คือที่ที่เราจะได้รับการปกป้องด้วยหัวใจ
คำว่ามหามิตรจึงไม่ใช่แค่ฉายาเท่ๆ แต่มันคือคำสัญญาว่า ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหน ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือร้าย พี่ไทยและน้องอินโดจะจับมือเดินไปด้วยกันตลอดไปครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณเคยมีประสบการณ์ประทับใจกับเพื่อนชาวอินโดนีเซีย หรือมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับประเทศนี้บ้างไหม หรืออยากให้เราเจาะลึกความสัมพันธ์ของไทยกับประเทศไหนอีก คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างหน่อยนะครับ เราอยากอ่านเรื่องราวของคุณจริง ๆ และถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกซึ้งที่เต็มไปด้วยพลังแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเจาะลึกประวัติศาสตร์และการเมืองโลก ในมุมมองที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่นี้ สวัสดีครับ